สบายดีพี่น้อง สุขุสุขุนะพี่น้องเด้อ กินข้าวตอนเช้ากับพี่น้อง ต้มไข่ตำหมักถั่ว แกงหน่อไม้เมื่อวานนี่ยังแซ่บอยู่พี่น้อง ไปอุ่นกินแล้วก็ แซ่บกับพี่น้องเด้อ
สบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง กินข้าวนำหลานผิงเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ ต้มไข่ให้เพิ่นแล้วก็ตำหมักถั่ว
สบายดีพี่น้อง
นะ
กินข้าวตอนเช้ากับพี่น้องเด้อ
แล้วก็แกงหน่อไม้อุ่นกินพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ยังแซ่บอุ่นยามมื้อเช้าแห้งแซ่บแกงหน่อไม้ มามามากินนำหลานเด้อ สลีเอ้ยกินข้าวนำหลานเด้อล่ะเด้อ เล็กแม็กกี้กินข้าวนำหลานเด้อ เออพิน ข้าวน้ำร้านเด้อมาเด้อยามมื้อเช้าทานข้าวเช้า ต้นวางเพน เป้เฮ้ย <laughs> กินข้าวเช้านำกันเด้อ ลูกหลานเมื่อตะกูทุกคน ทางลาวทางไทยและก็ทางต่างประเทศเนาะ มากินนำกันเด้อ เอฟ ซี จะหักแพงทุกทุกคน ยามมื้อเช้า หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวอดหนาว ฝนตก ยามหนาวเนาะฝนตกยามหนาวแห้งหนาว อากาศเย็น นอนกลางคืนก็หนาวแล้ว มามามากินนำกันเมื่อทุกคนเด้อ บ่อยากก็หากินเป็นหมู่หลาน เออกินยาแน่ก็มันหนนะ ที่เขาแล้วกินยาอยู่น้ำยาไม่มอนกันเลย เป็นพยาธิ เมื่อนี่ บ่เลยเฮ็ดอันนั้นบ่มื้อนี้ฮะเคลื่อนบ่ เป็นย้ายไปมื้อได้อีก
พหัส
เคลื่อนไปวันพฤหัส
อืมวันที่สามสิบ
วันที่สามสิบ ต้องสิได้แสดงบ่
อืม
เออแสดงว่าซองยังพันเอาไปมันบ่ หึ
อืม
หรือว่าไง คันซองมันทันได้ไปแม่ก็จะบ่ทันให้ ถ้าให้มือนั่นถ้าให้มือเพิ่น จัดงานจังส่งซองถามเพิ่นเบิ่งเด้อไปโรงเรียนมื้อนี้ เอาลงไปแล้วนะข้างนี้ก็ได้ ไปข้างนี้ก็ได้ เออหนักแล้ว หนักเนี่ย นับเข้าไปใกล้ นางเสือบ่มาเนาะมาแต่ข้าวเหนียว แม่บ่มา มาแต่ลูก เล่นเมิดเมื่อเมื่อวานข้าวข้าวเหนียวครับ ตำหมักถั่วให้ แซ่บ ปิ่นกบนำนะคะ เห็นอยู่เขียดเมื่อเช้าเมื่อวาน เห็นบ่เขียด มักกินอยู่บ่เขียด มาปี
อืมเอาอยาก
แม่บ่มัก ตัวมักกินเขียด คันตัวไข่ไข่มีตัวไข่อยากกินอยู่กินไข่ไหม เขียดกบอึ่งมักกินไข่ แซ่บไข่มัน
เออเอามาเอาไข่มัน
ไข่อึ่งแซ่บ ไข่อึ่งไข่กบ มันตั้ง เขาเขาเย็นบ้าง เขาไม่ใครกิน ไม่ถูกกินเขา คนก็เย็น บ่ฮู้แนวสิลมพี่น้อง สิลมหยังเนาะพี่น้องเนาะบ่มีแนวลมขอโทษขออภัยเด้อ แม่หมอนก็บ่จักแนวสิลมหยัง มีแต่ขอบมกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้กำลังใจแม่หมอนนั่นแหละ กำลังใจคิง สองตายาย <laughs> แนวอื่นกับบ่มี บ่มีแนวสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้กำลังใจ กินข้าว เป็นเป็นหมูเถาคิงเพิ่น ตำหมักถั่วต้มไข่ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เมื่อคืนนี่แล้ว อุ่นกินอีกเสียดายมันแซ่บเด้แกงหน่อไม้ไล่ แกงแหนงมันนะด้วยบริบริทุบเลยแกงเป็นหน่อเลย มันอยู่ขยาวเลยเด้อร่วมเลยเด้อตรงเทียนค่ะ ฝนตกก็หนาว เอาเสือบอมบอมข้างนอก เครื่องแม่ก็สักก็ น้องบดมันบ่แดดแล้วบ่สักมันละ สักมันก็สิอับมันก็สิบ่แห้ง ฮ้อนจัง ยังยศเชยอยู่ เราจะใช้ จะเป็นเปลืองเงิน
นาทีโอ้มันเกินไปหรือบ่ สิบเอ็ด ก็สิฮอดสิบเนาะ เอาคลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ แล้วกดไลค์กดแชร์ช่องน้องคิงยายหมอนพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
นะคลิปนี้การแม่มอนลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้น้องคิง ยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อบาย